วันเกิดของพระเอกตกดินของเราด้วยนะครับพี่น้องกราบขอบคุณแฟนคลับทีมงานศรรามน้ำเพชร
ทำไมมาไม่ได้ล่ะครับ ทำไมพี่เอิงถึงมาไม่ได้เพราะอะไรหรือ
และแฟนคลับของพระเอกตกดินของเราเดี๋ยวช่วงนี้ฟังเสียงเพลงเสียงร้องจากพระเอกศรรามและพี่น้อง
เพราะอะไรพี่เอิงถึงมาไม่ได้
เพลงของศรรามกันก่อนนะครับฝากด้วยครับสิบเก้าธันวานี้วันเกิดพระเอกศรราม
มาไม่ได้หรือไม่อยากมา
ชมการแสดงคอนเสิร์ตนะครับที่เซ็นทรัลอยุธยาครับพี่น้อง
ครับ คณะอะไรโนเกีย
ท่านสามารถจับจองบัตร
อ่าวันที่สี่
โนเกีย
เข้าชมได้นะครับที่นางเอก
คือ
โนโนเกียไทย
น้ำเพชร
น้อง
แลนด์เนี่ย
หรือทางด้านกลุ่มไร้ปิดนะครับ
โนเกียไทยแลนด์นะครับ เป็นมหกรรม
ขึ้นป้ายเรา
ก็
ลิเกนะครับขึ้น
ขึ้นป้ายเรา
ติดต่อได้
ป้ายเรานะครับ
ขึ้นป้ายเรา
เลยนะครับพี่น้องสำหรับช่วงนี้
ไม่มีใครพาไปพ่อพี่เอิงบอก พี่พี่พี่กวางไงครับบอกให้พามา มิ้นพี่มิ้นมาไหมครับวันที่สี่ ที่อ่างทองนะครับวัดท่าสามัคคีครับ อยากให้มากันทุกๆคนจริงๆนะครับอยากเจอ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านมากัน
แชมป์เราไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยเนาะ อยู่ในชุดเดียวเลยเนาะ
ขออนุญาตใส่ถุงเท้ากันสักแป๊บหนึ่งนะครับ
สวัสดีน้องมิ้นสวัสดีน้อง
มิ้นสวัสดีคร
ดาวสวัสัดี
บ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝากกันเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อำเภอโพธิ์ทองนะครับวัดท่าสามัคคีนะครับ ก็จะมีพิธีการไหว้ครูนะครับแล้วก็ครอบครูแล้วก็ต่อชะตาต่อบุญนะครับ ก็ใครอยากจะมาร่วม
เสียงปรบมือหน่อยจ้า
ก็มากันได้นะครับ ต่อ เฮ้ยเนี่ยจริง
ยังไม่เล่นลิเกผม ยังเล่นลิเกอยู่นะครับผม จะไปเล่นลิเกผมจะทำอะไรกินล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องโนเกีย สวัสดีครับพี่แชมป์สวัสดีครับสวัสดีครับน้องโนเกียและพี่เกดสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สิบเอ็ดท่านนะครับ
เสนาอยุธยา และสิบสามไปอำเภอพรหมพิราม
สวัสดีครับน้องโนเกียและพี่เกด
จังหวัดพิษณุโลกั
สวัสดีคร บ
อายุตั้งท่าตั้งรับให้ดีแล้วโยกหน่อย เอาละขวาซ้ายขวาซ้าย ฮิเฮ้ยฮิ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่หลงนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาชมแล้วก็มาติดตามกันในวันนี้นะคะขอบคุณที่อ่ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคร
ขอทีเถิดมา ผมเอ่ยแล้วไม่ชื่นใจเอ่ยเอ่ยแล้วไม่ชื่นใจเอ่ยคุณไม่มีกับพี่บ้างเลยไม่ใช่กูหวังสิประมาณน้องเอ่
โอ้โหเป็นโมไล่ใคร
ย โอ้โหแตงโมไล่ใครโอ้โหแตงโมไล่ใคร
ของขวัญจากใจแล้วมาไล่แตงโมและอีแตและอีแตวอีตาตุ้งติงพ่อแม่ยกให้ขอบใจจริงๆแต่ละลา และกองยาวของแท้
กองยาวของแท้
ขอเชิญพ่อแม่ทั้ง
ได้กองยาวกองสั้นตีมันดีแท้
ชีวิตเป็นของเราใช่ใช้ใช้ ตอนนี้นะครับเราก็แต่งตัวกันเสร็จแล้วนะครับรอขึ้นรูปนะครับ พี่โนเกียวันนี้พี่นุ่นมาไม่มาครับ
เดี๋ยวว่าคุยงาน
เรื่องอะไร
ลาลาลา
ก็เดี๋ยวเกียร์ขอเตรียมตัวไป จะต้องไปขึ้นถือรูปให้ดาวมนรักนะครับ ก็ขออนุญาตลาแล้วก็รอชมกันในหน้าเวทีนะครับ ในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันนะครับ สวัสดีนะครับ